โออนุชิตขยี้สิบแรงมือแซวเชียร์ที่คำพรหลังทายนักร้องหลังกำแพงผิดคนเมื่อถามถึงหนุ่มกอล์ฟงานนี้สาวเชียร์มีเขินแน่นอนค่ะเป็นเทปที่สร้างความฮือฮาสร้างความประทับใจอย่างมากจริงๆสำหรับรายการ The World Song ร้องข้ามกำแพงเทป on air เมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาสำหรับคู่ของนางเอกสาวเชียร์ที่คำพรกับนักร้องหลังกำแพงที่เจ้าตัวไทยอย่างมั่นใจว่าเป็นโออนุชิตอย่างแน่นอนพี่ชายคนสนิทแต่กลับเปิดมาเป็นคนที่ไม่คิดว่าจะมาอย่างยิ่งอย่างหนุ่มกอล์ฟพิชยะคนรักเก่ารักแรกของหนุ่มกอล์ฟที่ไม่ได้เจอกันมาสิบกว่าปีและมีโมเมนต์เคลียร์ใจกันกลางรายการก่อนจะมีย้อนความหลังแบบมุ้งมิ้งในโซเชียลยืนยันถึงมิตรภาพดีๆที่ยังคงมีให้กันเสมอและเมื่อวานล่าสุดวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาเมื่อโออนุชิตได้มาเจอกับสาวเชียร์ที่คำพรหลังรายการ on air เลยได้อัดคลิปแฮชแท็กอนุชิตชิดแชทแซวน้องสาวคนสนิทว่าดีใจที่มีพี่อยู่ในใจเสมอเปิดมาบอกว่าเราอยู่กับนักแสดงที่หน้าแตกแห่งปีจนเชียร์ต้องแก้ว่าหน้าแตกอะไรคะคุณไปเปลี่ยนตัวก่อนที่เขาจะเปิดกำแพงถูกไหมพอจับไต่ได้ไงเลยเปลี่ยนตัวกระทันหันจากนั้นเนี่ยหนุ่มโอก็ได้เล่าอีกว่าจริงๆเชียร์โทรมาเล่าให้ฟังก่อนคือรอดูเหมือนกันแต่ก็ดีใจที่มีพี่อยู่ในใจเสมอก่อนที่เชียร์จะบอกว่าพี่โอเป็นอันดับหนึ่งใน top list เห็นหรือเปล่าว่าไม่เปลี่ยนเป็นชื่อคนอื่นเลยเพราะคิดว่าถ้าเป็นคนสำคัญของเชียร์ก็ต้องเป็นพี่โองานนี้พี่โอเลยขยี้ต่อถามถึงหนุ่มกอล์ฟว่าแล้วพอออกมาเป็นกอล์ฟเป็นยังไงบ้างทำเอาสาวเชียร์ถึงกับหลุดยิ้มเขินเลยทีเดียวค่ะบอกว่าอุ๊ยอย่าพูดสิโมเมนต์พร้อมกับหัวเราะก่อนจะเปลี่ยนเรื่องให้พี่โอร้องเพลงเดียวกันให้ฟังบอกว่าเนี่ยเสียงพี่โอชัดๆเหมือนมากทางด้านสาวเชียร์เนี่ยก็ได้อัดคลิปลง ไอ จี ด้วยเช่นเดียวกันพร้อมข้อความว่านี่ไงหลังกำแพงโออนุชิตค่ะแฮชแท็กร้องข้ามกำแพงแฮชแท็กแอบเปลี่ยนตัวแน่นอนในคลิปสาวเชียร์เนี่ยยังบอกอีกว่าและแล้วก็เจอตัวจริงแล้วค่ะโออนุชิตค่ะพี่โอยังไงมันก็ต้องเป็นพี่โอนะหนุ่มโอเนี่ยบอกว่าโอเคสาวเชียร์เลยบอกว่าไหนลองร้องสิเชียร์ว่าเสียงยังไงก็พี่โออ่ะจากนั้นทั้งคู่เนี่ยก็ได้ร้องเพลงด้วยกันเนี่ยโออนุชิตตอนเปิดกำแพงเปลี่ยนตัวแน่นอนหนุ่มโอถึงกับตะโกนบอกว่าไม่ใช่เรามีคลิปทั้งคู่เนี่ยมาให้คุณผู้ชมชมกันด้วยค่ะไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ อนุชิต ชิดแชทค่ะ
แล้วตอนนี้นะครับเราอยู่กับนักนักแสดงที่หน้าแตกแห่งปีนะครับ
หน้าแตกอะไรคะ คุณไปเปลี่ยนตัวก่อนก่อนที่เขาจะเปิดกำแพงถูกไหม เพราะว่าจับไตได้หมดแล้วไงก็เลยเปลี่ยนตัวกระทันหัน
ไม่ใช่ จริงๆที่เชียร์โทรมาเล่าให้ฟังก่อนนี่ก็คือรอดูเหมือนกัน แต่ก็ดีใจนะครับที่แบบเชียร์มีพี่อยู่ในจับจิตใจเสมอ
พี่คืออันดับหนึ่งใน top list พี่โอเห็นหรือเปล่าคะว่าเชียร์ไม่เปลี่ยนชื่อคนอื่นเลย เพราะเชียร์คิดว่าถ้าเป็นคนสำคัญของเชียร์ก็ต้องเป็นพี่โอ
<laughs> แล้วพอออกมาเป็นกอล์ฟเป็นยังไงบ้างครับ
อุ้ยอย่าพูดสิ moment อะ <laughs> พี่โอแต่พี่โอต้องลองให้เชียร์ฟังก่อนสิคะ
เหมือนเธอ ชื่นใจ
เนี่ยเสียงพี่โอ
ไม่เหมือนไม่ใช่
มาก เหมือนมาก ชัดๆเลย
วันนี้เรามาออกรายการ
ดาราพารวยค่ะ
ดาราพารวย ติดตามด้วยนะครับ
และแล้วก็เจอตัวจริงแล้วค่ะ โออนุชิตค่ะ พี่โอ
ขา
ยังไง มันก็ต้องเป็นพี่โอนะ
โอเค
ไหนลองลองซิเชื่อว่าเสียงยังไงก็พี่โออ่ะ อย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์ อย่าจูงมือได้ไหมถ้าเธอไม่รัก
อย่าบอกว่าคิดถึงถ้ามันไม่จริง โปรดอย่าทำให้ฉัน รักเธอ
เนี่ยโออนุชิตแล้วตอนเปิดกำแพงเปลี่ยนตัวแน่นอน
เป็นยังไงบ้างคะคลิปของทั้งสองคนทั้งโออนุชิตและเชียร์ฑิฆัมพร งานนี้เนี่ยหนุ่มโอเนี่ยถึงกับตั้งฉายาให้เธอว่านักแสดงหน้าแตกแห่งปี เนื่องจากสาวเชียร์เนี่ยพกความมั่นใจไปเกินร้อยเลยทีเดียว แล้วทายผิดนั่นเองค่ะ